ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แกรี่กระตุ้นผีซื้อกองกลางเพิ่มอีก แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าสโมสรเก่าจะต้องหากองกลางเข้ามาเพิ่มอีกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงแพ้เกมแรกของฤดูกาลตั้งแต่ไก่โฮหลังการปราชัยต่อสเปอร์ศูนย์ต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในขณะที่ทีมยังมีข่าวเสริมนักเตะใหม่ โดยเฉพาะกองกลาง ซึ่งทางแกรี่ชี้ว่านี่คือตำแหน่งที่ทีมจะต้องหาแข้งใหม่เข้ามาเพิ่มให้ได้ก่อนตลาดซัมเมอร์ปิดทำการ กาเซมิโร่ผลงานไม่ดีในสองเกมแรกของฤดูกาล แกรี่กล่าวกับสกายสปอร์ต สิ่งที่ชัดเจนก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองกลางเสริมทีม เทนฮากต้องการนักเตะเบอร์หกที่จะเล่นร่วมกับกาเซมิโร่ และในตอนนี้สโมสรไม่สามารถปล่อยผู้เล่นออกไปเพื่อเสริมศักยภาพทางการเงินได้ ถ้าพวกเขามองช่วงสองสัปดาห์แรก ทีมต้องใช้เงินไม่อย่างนั้นมันจะเป็นปัญหาใหญ่แน่สิ่งที่ชัดเจนคือเทนฮากไม่ต้องการกลับไปใช้งานสกอตแม็กโทมิเนอีก สื่อฝรั่งเศสแย้มแมนยูเป็นหนึ่งในทีมสนใจคว้าตัวเวราติจากเปแอสเช เลอกิฟสื่อชื่อดังจากฝรั่งเศสรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวมาโกเวราติกองกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมง เวราติกลายเป็นแข้งส่วนเกินของเปแอสเชในฤดูกาลนี้โดยลุยส์เอนริเก้กุนซือคนใหม่หั่นชื่อเขาออกจากทีมตลอดสองเกมแรกในลีกเอิง ก่อนหน้านี้อัลอาลีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทีมจากซาอุดิอาระเบียไม่สามารถตกลงค่าตัวกับเปแอสเชได้ ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าแมนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะแบบไม่ห่าง โดยมีไบเยิร์นมิวนิกเป็นอีกทีมที่สนใจคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีเช่นกัน สำหรับเวลาติย้ายจากเปสคาร่าเข้าร่วมทีมเปแอสเชในซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง และเขาลงเล่นให้ยักษ์ใหญ่ในเมืองหลวงฝรั่งเศสไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหก เกมยิงได้ สิบเอ็ด ประตูและแอสซิสต์อีก หกสิบเอ็ด ครั้ง มองการเสริมทัพแมนยูแล้วได้แต่พูดว่าซะอย่างนั้น ขอขอบคุณบทความจากบอบู หนึ่ง ขณะที่โค้ชทีมอย่างแมนซิตี้คว้าปรากลังคนใหม่อย่างยอสโกกวาดิโอมาเสริมเกมรับที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแมนยูไนเต็ดเตรียมเซ็นสัญญากับปรากลังคนเก่าอย่างจอห์นนี่อีแวนส์ซะอย่างนั้น สอง มิดฟิลด์สายพันธุ์สิงโตคำรามที่ทีมปีศาจแดงควรกระชากมาร่วมทีมคือเจมส์แมดิสันหรือเจมส์วอร์ดพราวที่ฟอร์มกำลังพุ่งและชำนาญลูกตั้งเตะแถมทีมต้นสังกัดกระเด็นตกชั้น เอริค เทนฮากกลับไปเอาผู้เล่นที่ฟอร์มตกจนหลุดจากตำแหน่งตัวจริงอย่างเมสันเมาท์มาร่วมทีมเท่านั้นไม่พอยังเพิ่มความกดดันให้เขาด้วยการมอบเสื้อหมายเลขเจ็ดให้สวมใส่ซะอย่างนั้น สาม เห็นคาโอรุมิโตมะกองหน้ากึ่งปีกของไบรตันช่ำเราคู่แข่งแล้วเวียงสายตากลับมาดูกองหน้ากึ่งปีกค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์อย่างอันโตนี่เดอะลูกข่างโชว์ลีลาการเล่นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ พลางสบถถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งเป็นภาษาโปรตุเกสซะอย่างนั้น สี่ อยู่ดีๆแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ดันขี้เกียจย้ายทีมขึ้นมาซะอย่างนั้นส่งผลให้โครงการซื้อกองหลังคนใหม่ต้องหยุดชะงักซะอย่างนั้น ห้า ลองนึกดูนะครับว่าสองนัดที่ผ่านมาถ้าแมนเต็ดมีแฮร์รี่เคนเป็นหัวหอกแล้วเกมรุกมันจะสะเดามากขึ้นขนาดไหน แต่ดาวเตะผู้นี้อายุมากไปแถมเหลือสัญญากับต้นสังกัดเก่าแค่ปีเดียวจึงไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนซะอย่างนั้นนะจ๊ะ สื่อผู้ดีโหมผีออกแถลงเคสไม้เขียววันนี้สื่ออังกฤษคาดการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกแถลงการเกี่ยวกับอนาคตของเมสันกรีนวูดภายในวันนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำการประกาศการตัดสินใจของสโมสรเกี่ยวกับอนาคตของเมสันกรีนวูดในวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบสวนที่กินเวลามากกว่าหกเดือนตามรายงานของสื่อหลังช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีความคืบหน้าสำคัญในการตัดสินใจครั้งนี้ ตระกูลเกลเซอร์ได้มอบให้ริชาร์ดอาร์โนมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องนี้และทางอาร์โนเองก็ได้เตรียมอัดคลิปวิดีโอเพื่อเผยถึงเหตุผลในการให้ดาวรุ่งรายนี้กลับสู่ทีมตามรายงานของ The Athletic กำหนดการแรกที่จะเผยแพร่วิดีโอคือวันศุกร์ที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ก็ต้องเลื่อนออกไปหลังจากมีกระแสต่อต้านทั้งจากผู้ถือหุ้นรวมถึงทีมฟุตบอลหญิงของสโมสรสปอนเซอร์และแฟนๆซึ่งทำให้อาโนมีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนการตัดสินในเรื่องนี้ขณะที่เดอะซันมือหนึ่งเรื่องข่าวเช้าของกองอังกฤษอ้างว่ายูไนเต็ดเตรียมร่างแถลงการใหม่หลังตัดสินใจไม่อนุญาตให้กรีนวูดกลับสู่ทีมซึ่งรวมถึงการปล่อยตัวดาวรุ่งรายนี้แบบถาวรหรือปล่อยยืม และเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเดวิดออสตินจาก The Athletic ได้กล่าวกับ เอ็น บี ซี Sport ว่าสถานการณ์ของกรีนวูดจะสิ้นสุดลงในเร็วนี้โดยคาดหมายว่าจะเป็นภายในวันนี้ ขอเล่นพรีเมียร์ตวนเซเบ้ตกลงจอยลูตันหลังออกจากหลุมผี อักเซลตวนเซเบ้อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะย้ายไปร่วมทีมลูตันทาวน์แบบไม่มีค่าตัวหลังถูกปล่อยตัวออกจากทีมปีศาจแดง ตามรายงานของเดอะมิลเลอร์ระบุว่าตวนเซเบ้ตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมลูตันทาวน์ทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ชิพอังกฤษหลังเจ้าตัวหมดสัญญากับทางแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ มีหลายสโมสรแสดงความสนใจเข้ามายังตัวเขาโดยเฉพาะทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพรวมถึงสโมสรจากซาอุดิอาระเบียแต่ทางตวนเซเบ้ยังคงต้องการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อซึ่งมีเพียงลูตันเท่านั้นที่แสดงความสนใจเข้ามา หากการย้ายทีมเกิดขึ้นตวนเซเบ้จะได้หวนกลับไปร่วมงานกับทาฮิตชองอดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง อยากลองวิชา บรูโน่ แฟร์นันเดสเผยสนค้าแข้งลีกไหนหลังลาแมนยู แฟร์นันเดสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสสร้างชื่อได้อย่างยอดเยี่ยมในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยในซีซั่นนี้เขาได้รับตำแหน่งกัปตันทีมเรดเดวิลอย่างเต็มตัวแล้ว จากการแต่งตั้งโดยกุนซือเอริค เทน ฮาก ซึ่งยึดปลอกแขนจากแฮร์รี่แม็กควายเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษอย่างถาวร จากการให้สัมภาษณ์ต่อ อี เอส พี เอ็น บราซิลเมื่อ ยี่สิบ สิงหาคม ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีซึ่งมีสัญญากับแมนยูไนเต็ดจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ระบุว่าสนใจย้ายไปเล่นในลีกเมืองกาแฟในอนาคต ทุกครั้งที่มีเวลาผมจะติดตามดูเพราะผมพบว่าฟุตบอลบราซิลน่าประทับใจและมีแรงดึงดูด มันเต็มไปด้วยคุณภาพ มีการดวลกันแบบตัวต่อตัวมากมาย มันเป็นฟุตบอลโดยธรรมชาติ ผมคิดว่าโค้ชที่นั่นไม่เฉพาะชาวโปรตุเกส แต่รวมถึงบราซิเลียนด้วยที่พัฒนาไปมากในแง่แท็กติก ผมไม่ชอบพูดถึงอนาคตที่ยาวไกล แต่อย่างที่ผมบอกผมชอบฟุตบอลที่น่าสนใจและน่าประทับใจ สิ่งเดียวคือการเดินทางในบราซิลที่ไกลมาก มีการแข่งขันหลายรายการ หลายทีมลงเล่นรายการลิเบราโตเรส และซูดาเมริกานา ผมไม่คิดบอกว่าไม่ เพราะฟุตบอลบราซิลมีความน่าประทับใจ และเราไม่มีทางรู้ถึงอนาคต อันหนึ่ง เฟร์นันเดสย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ และมีผลงานยิงได้ หกสิบสี่ ประตูบวกกับ ห้าสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนาม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นัด แอนโทนี อีแลงกาเปิดเผยถึงเหตุผลที่ตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อย้ายเข้าร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ แนวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจระหว่างที่ราฟ รังนิกเป็นกุนซือขัดตาทัพในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แต่เขาต้องดิ้นรนหาโอกาสลงเล่นในยุคของเอริค เทน ฮาก ท้ายที่สุดแมนยูไนเต็ดก็ตอบรับข้อเสนอ สิบห้า ล้านปอนด์จากฟอเรสต์เพื่อปล่อยอีแลงกาในซัมเมอร์นี้ ผมรู้สึกว่าตัวเองพร้อมแล้วและนี่เป็นก้าวที่สำคัญเป็นสิ่งที่ผมต้องการและจำเป็นในอาชีพค้าแข้งของผม ถึงเวลาแล้วที่ผมจะย้ายมาอยู่ที่นี่ อีลังกากล่าว นี่เป็นสโมสรประวัติศาสตร์ในตัวมันเอง ทั้งโค้ช สตาฟที่นี่ และนักเตะที่พวกเขามี ซึ่งเต็มไปด้วยแข้งอายุน้อยที่มีความกระหาย และมีความทะเยอทะยานที่ต้องการชัยชนะ อยากเป็นนักเตะที่ดีขึ้น ต้องการยกระดับเกมของตัวเอง ผมรู้สึกว่านั่นสามารถช่วยพาฟอเรสต์ไปสู่จุดที่สมควรอยู่ ผมรู้สึกว่าฤดูกาลนี้เราสามารถแสดงให้ทีมต่างๆเห็นว่าเราเป็นใครและทำอะไรได้บ้าง เอริค เทน ฮาก เทรนเนอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปรยว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกและแบรนดอน วิลเลียมส์มีสิทธิ์ย้ายทีมสูง หลังทั้งคู่ไม่มีชื่อในเกมบุกพ่ายท็อตแนมฮอสเปอร์ ฟานเดอเบกและวิลเลียมไม่มีชื่ออยู่ในเกมการแข่งขันเป็นนัดที่สองติดต่อกัน โดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดที่เทนฮากเลือกใส่ชื่อผู้รักษาประตูสองคนไว้บนม้านั่งสำรอง แฮร์รี่ แม็กควายมีข่าวย้ายทีมเช่นกัน แต่เขาพลาดช่วยปีศาจแดงในเกมแพ้สเปอร์ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยในการฝึกซ้อมมื้อสุดท้าย แม็กควายเจ็บเล็กน้อยจากการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายเมื่อวานนี้ และหลังจากวันที่หนึ่งกันยายนทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราต้องการผู้เล่นที่ทุ่มสมาธิเพื่อทีม เทนฮากกล่าว ผมไม่ได้หมายถึงผู้เล่นที่คุณเอ่ยถึง ฟานเดอเบกกับวิลเลียม แต่แน่นอนว่าในเวลานี้พวกเขากำลังมองหาสิ่งอื่น แต่เมื่อพวกเขาอยู่ที่นี่พวกเขาจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเสมอ ผมพอใจกับผลงานของแบดอน ดอนนี่ในช่วงปรีซีซั่นและคนอื่นๆก็ทำได้ดีมากเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ